สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาทำอาหารมื้อกลางวันจานด่วนง่ายๆกันค่ะ นั่นก็คือสปาเกตตี้ซอสครีมซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะคะ เมนูนี้เด็กๆชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ชอบอาหารฝรั่งสไตล์ง่ายๆทำเองแบบครีมๆนมๆเนยๆแบบนี้นะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ นำหม้อนะคะนำหม้อใส่น้ำตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ ปู้ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปแอคเนซี่นะคะ เป็นสปาเกตตี้เบอร์2ค่ะ ตามคำแนะนำนะ ก็จะต้มราวๆสัก 6 นาทีนะคะ อันนี้ปู้จะแบ่งครึ่งหนึ่ง ซองนี้มันมี 500 กรัมนะคะ ก็จะแบ่งต้ม 250 กรัมค่ะ กินกัน 2 คนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ใส่เกลือ ลงไป ปู้จะใส่เกลือนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ ก็จะใช้เวลาต้มตามที่ระบุข้างซองเลยค่ะ 6 นาที แต่ถ้าเผื่อใครชอบเส้นแบบกรึบๆนะคะ ตามแบบฝรั่งก็ต้ม 4 นาที หลังจากที่ต้มเส้นนะคะ แล้วก็ตักเส้นขึ้นมาแล้วนะ ทีนี้จะมาผสม ไข่แดงค่ะ ใช้สัก3ฟองนะคะ ไข่แดง 3 ฟอง วิปปิ้งครีมค่ะ พาร์เมซานชีสครึ่งถ้วยค่ะ ผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ก่อนนะคะ พริกไทย ตั้งกระทะนะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ พร้อมด้วยเนย ใส่เนยลงไปด้วย ในนี้นะคะก็จะเป็นกระเทียม2กลีบนะคะ กระเทียม2กลีบ สับนะคะ สับหยาบๆ แล้วก็มีตัวหอมแขกนะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีใบโรสแมรี่นะคะ สับเหมือนกันนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ผัดให้กระเทียมนะคะ กระเทียม เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจียวหอม เจียวกระเทียมให้หอม ให้ส่งกลิ่นหอม ปูมีเบคอนอยู่ประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เกือบๆครึ่งถ้วย ผัดให้หอมๆเกรียมๆ ใครมีเนื้อสัตว์ประเภทอื่นนะคะ เป็นแฮมเป็นอะไรก็ใส่ไปได้ เป็นไส้กรอกอะไรก็ใส่ไปได้นะคะ ถ้าเผื่อใครไม่อยากใส่เป็นเนื้อสัตว์ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ เป็นทรัฟเฟิลซอส ปูจะใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยค่ะ
ใส่น้ำนะคะที่เราต้มสปาเกตตี้นะคะ ลงไปประมาณ 1 ถ้วยค่ะ ถ้าเผื่อใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เพิ่มได้อีกนะคะ น้ำต้มสปาเกตตี้นี่ห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะมันมีความนัวอยู่ในนั้น
ใส่เส้นตามลงไปเลยค่ะ ใส่ครีมนะคะที่เราผสมไว้แล้วใส่ลงไป ตัวน้ำซุปนะคะก็มีความนัวความเค็มจากที่เราต้มเส้นใส่เกลืออยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวชีสก็มีความเค็มนะคะ ก่อนที่จะปรุงเพิ่มเกลือพริกไทย พริกไทยก็ใส่ไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะปรุงเพิ่มก็ชิมก่อนจ้า ใครชอบน้ำๆกว่านี้ก็สามารถใส่ครีมเพิ่มได้นะคะ หรือว่าจะใส่น้ำต้มสปาเกตตี้เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้แล้วแต่ชอบ เดี๋ยวขอชิมก่อน อร่อยแล้วจบ ปิดเตาค่ะ เดี๋ยวปู้โรยอันนี้เพิ่มอีกนิดเดียว พริกไทยนะคะ แล้วก็ขอใบไทม์นิดนึง โรยด้วยใบไทม์อีกนิดเดียวค่ะ จบเลยค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สปาเกตตี้ที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ สปาเกตตี้ซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ โรยหน้าเพิ่มเติมด้วยพาร์เมซานชีสค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้ปู้โรยไปเพิ่มเติมอีกประมาณสักครึ่งถ้วย
เมนูนี้นะคะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ สามารถทำรับประทานได้โดยเฉพาะคนที่ชอบกลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ใส่ซอสทรัฟเฟิลเข้าไปโอ้โหแบบ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโรสแมรี่อาจจะไม่สวยเป็นโรสแมรี่ที่ขี้เหร่นิดนึงนะคะ เพราะว่า คือปลูกไว้เป็นปีแล้วนะคะ ตอนนี้มาเริ่มจะโรยราแล้ว เดี๋ยวจะต้อง ขุดรื้อถอนนะคะ อันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะลงปลูกชุดใหม่ค่ะ